สวัสดีค่ะนักเรียน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูวี
เป็นไงบ้างคะอยู่บ้าน
สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านเป็นไงกันบ้างคะ
สนุก
ค่ะ
มีใครติด
ค่ะ
บ้าน
มีใครติดโควิดกันแล้วกันแล้วยัง
สนุก
มีใครติดโควิดกันแล้วบ้าง
ถ้า ถ้าหนูติดโควิดแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
ถ้า ถ้าหนูติดแล้วตอนนี้หนูอยู่คงอยู่โรงพยาบาลค่ะ
ไม่มีใครติด
หนูไม่ติดค่ะอยู่ระนองระนองระนองไม่มีใครติดค่ะครูขามาอยู่บ้านหนูไหมคะ
ค่ะโอเคนะเดี๋ยวเริ่มนะครูจะทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ให้ทุกคนเข้าไปที่ Quizizz
ค่ะ
ค่ะคุณครูน่าอะไรคะครู
คุณครูคะ Wi-Fi บ้านหนูช้ามากเลยคุณครูต้องใจเย็นๆนะคะ
นักเรียนเห็นรหัสหรือยังคะ
เห็นแล้ว
ศูนย์หกหกสามเก้าสามหกเก้าศูนย์หกหกสามหกเก้าค่ะ
ศูนย์ สามหก
ค่ะครูเข้าไปแล้วค่ะ
ศูนย์หกหกสามหกเก้า
เข้ามาแล้วนะคะหนึ่งคนรัชนกค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะเริ่มเลยนะคะ
หนู
ครบแล้ว
โร
ค่ะ
นะคะ
สตากำลังเข้าค่ะมันหมุนค่ะบ้านหนู
ได้แล้วค่ะคุณครู
อืมครูครูไม่รู้มันหายไปไหนแล้วของหนู
ศูนย์หกหกสามหกเก้าแนนศูนย์หกหกสามหกเก้าค่ะ รัชนกคือแรงหนึ่งอยู่นะคะตอนนี้โรสิตายังไม่ตอบสักข้อเลยนะคะ
มันหลุดไปค่ะหนูเพิ่งเข้าใหม่ค่ะคุณครูคะ
โรสิตาตอบแล้วนะคะหนึ่งข้อ
มันช้ามากเลยค่ะไม่ใช่ Wi-Fi บ้านหนูค่ะหนูเชื่อมด้วยโทรศัพท์ของน้องค่ะ
สงสารมากเลย
ตอบเสร็จแล้วค่ะครู
แป๊บนึงค่ะหนูได้หกข้อแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ใครได้ที่หนึ่งคะ
บายานค่ะหนูได้ที่สองค่ะ
โอเคนะคะอืมทำแบบทดสอบก่อนเรียนพอจะรู้ยังคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน
สแครชค่ะ
สแค สค่ะครู
อ่างั้นโอเคเลย ไปหาใน Google คำว่า Scratch พิมพ์ Google ว่า Scratch นะคะ ล็อกอินเข้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ค่ะ
Scratch เขียนเป็นไหมคะ
เป็นค่ะหนูพิมพ์ไอ้นั่นมันก็ขึ้นมาให้เลยค่ะเอ็กซ์โซเดียมมันก็ขึ้นมาเลยค่ะครู
ค่ะ
หมายว่า เอ่อต้องใช้โปรแกรมด้วยนะ
ครูคะหนูล็อกอินแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะ
น่าจะเห็นหน้าจอครูใช่ไหมคะ
เห็นค่ะ
วันนี้ จะสอนให้เคลื่อนตัวละครเคลื่อน เห็นตัวละครแมวของเราไหมคะ
เห็นค่ะ
โดยครูจะนำบล็อกธงเขียวมาตั้งก่อนอันดับแรก
ค่ะ
ทำตามเลยนะคะ บล็อกธงเขียวมาตั้งแล้วก็จะกำหนด จะกำหนดตำแหน่งของตัวละครไว้ณตำแหน่งแรกก่อน หลังจากนั้นก็บอกให้เคลื่อนที่ไปสิบเก้า ลองแสดงผลดูค่ะ
ครูหนูไม่ทันเลยคุณครูไปเร็วแรง
ได้แล้วค่ะครู
เบอร์ของครูเป็นภาษาไทยยังเป็นภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวครูเป็นภาษาอังกฤษให้ ใครได้ผลลัพธ์เหมือนกันบ้างคะ
หนูค่ะ
ในบ้าอย่าลองกดนำเสนอให้ครูดูหน่อย
แป๊บนึงค่ะครู
ให้บายันนำเสนอคนเดียวก็พอของหนูเหมือนของบายันเลยค่ะ
ก็พอรู้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลองนำเสนอดูหน่อยเร็ว
แป๊บนึงค่ะครู เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะครู
ว้า
เออบายันเหมือนของเราเลยบายันเหมือนของเราเลยแมวแมววิ่งแบบนี้เลยบายัน
ว
เก่งไหมคะครู
ของหนูก็เป็นเหมือนบายันเลยค่ะ
หนูเก่งมากเลยค่ะครู
เอ่อ